พ่อไม่รวยก็รวยได้ของ ไบรอันเทรซี่ นะครับเป็นหนึ่งในหนังสือที่โอป้ามีไว้อ่านนะครับและโอป้าจะมาตกผลึกแล้วก็สรุปให้กับพี่ๆฟังนะครับซึ่งโอป้าจับได้หลายประเด็นมากเลยครับในวันนี้จะหยิบยกประเด็นที่เรียกว่าการที่เราเนี่ยมองตัวเองว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างอันนี้นะครับอยากจะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดเพราะว่ามันดีมากๆคือถ้าเกิดว่าเรานะครับ เชื่อว่าเราเองเนี่ยมีศักยภาพเราเชื่อว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะรวยได้นะครับบางทีเนี่ยการที่คิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนเสมอไปนะครับแต่เราจะต้องคิดว่าเราเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเองเราคือกัปตันผู้ควบคุมจิตวิญญาณของตัวเองเพราะฉะนั้น mindset นี้อยากจะแบ่งปันพี่ๆครับเพราะโอป้าเองก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับและตอนนี้เราเป็น โค้ชนะครับมืออาชีพนะครับ3ปีแล้วนะครับต่อเนื่องหลังจากที่ออกจากงานประจำนะครับและสิ่งที่โอป้าอยากจะบอกคือมันตรงกับความคิดโอป้ามากๆเพราะโอป้าไม่ได้มองตัวเองว่าจะต้องเป็นลูกจ้างไปตลอดถึงอายุ60ซึ่งแน่นอนครับแม่มักจะบอกว่าต้องอายุ60นะถึงจะแบบเกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตอยากจะใช้ชีวิตอยากจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเรารอ60ก็แล้วกัน เพื่อนเราคงไม่รอเพื่อนเราคงแก่หมดแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกเนาะเราก็จะสรุปให้กับพี่นะครับแล้วก็จะตกผลึกให้เพราะฉะนั้นก็ลองฟังดูนะครับในสิ่งที่โอป้าจะบอกพี่นะครับแล้วโอป้าก็จะเอา nlp ที่โอป้าเรียนกับไบรอันด้วยโดยตรงเนี่ยมาแบ่งปันกับพี่ๆด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเน่ะไม่อยากจะเป็นลูกจ้างไปตลอดชีวิตครับให้เรารู้สึกรับผิดชอบครับรับผิดชอบแบบไหนรับผิดชอบตัวเองแบบ 100% ต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณเลือกอะไรล่ะสมมุติว่าคุณเลือกแบบขายออนไลน์จะไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอหรือจะทำธุรกิจขายหมูปิ้งขายอาหารคุณต้องรับผิดชอบมันครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเนี่ยกำลังเป็นหรือกล่าวข้ออ้างหรือแบบโทษแต่คนอื่นนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะเลยทีเดียวนะครับที่เราจะไปโทษคนอื่นหรือกล่าวโทษคนอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะมัวแต่โทษคนอื่นนะครับเราก็จะตกเป็นเหยื่อครับแน่นอนครับคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยมักจะเฝ้าพร่ำบ่นต่างๆนะครับและก็คำวิพากษ์วิจารณ์ว่าคนอื่นแบบทำให้ฉันเป็นอย่างนี้สภาพแวดล้อมทำให้ฉันเป็นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องจำคำนี้ไว้เลยว่าเราต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองถ้ามันมีบางสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับก็แสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงมันเราจะทนอยู่ที่เดิมหรือเปล่าล่ะหรือว่าเราจะกลายเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองอันนี้คือช้อยที่ให้คุณเลือกเลย ตอนที่โอป้าอยู่ในงานประจำนะครับโอป้าก็เลือกว่าฉันจะไม่อยู่ตรงนี้ตลอดไปแต่ฉันเนี่ยมีศักยภาพมากพอนะครับและโอป้าก็ไม่สนครับว่าเฮ้ยข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราเชื่อในศักยภาพของเรานะโอป้าเชื่อว่าเราสามารถที่จะทำมันได้นะครับจุดเริ่มต้นของการใช้แนวคิดแบบนี้นะครับของ Brian Tracy ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมองตัวเองก่อนว่าคุณไม่ใช่ลูกจ้างแล้วก็ไม่ใช่ลูกจ้างไปตลอดชีวิตนะ ก็เท่ากับว่าคุณได้สร้างจุดประกายความเริ่มต้นแล้วครับว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการขึ้นมาตอนที่โอป้ายังอยู่ในไทยซัมซุงนะครับโอป้าได้คิดเลยว่าถ้าเกิดว่าฉันน่ะจะมีบริษัทฉันจะตั้งชื่อบริษัทว่าอะไรตอนนั้นคิดไว้ครับว่าจะตั้งชื่อบริษัทว่า The Magic เพราะว่า หนังสือ The Magic เนี่ยเป็นหนังสือกฏแรงดึงดูดเล่มแรกที่ญาติเนี่ยไปถ่ายเอกสารมานะครับจากห้องสมุดแล้วก็เอามาให้เราอ่านแล้วปรากฏว่าเราได้ใช้แล้วมันแบบมันดีขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีบริษัทจะตั้งชื่อว่าบริษัท The Magic แล้วณปัจจุบันครับโอป้าก็ตั้งชื่อบริษัทชื่อ The Magic Innovation จริงๆด้วยนะครับก็มันแปลว่านวัตกรรมนะครับที่มาพร้อมกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราคิดแบบเจ้าของกิจการนะครับซึ่งมันเป็นความคิดของคนที่รับผิดชอบตัวเองเป็นอิสระถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเติบโตขึ้นในความมั่งคั่งคุณจำเป็นต้องรับผิดชอบให้มากๆนะครับแทนที่จะรอบางอย่างให้เกิดขึ้นแต่เราเนี่ยกลับจะสร้างบางอย่างมันขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครหลายคนที่ร่ำรวยบนโลกใบนี้นะและเป็นนายของตัวเองเนี่ยเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากบางคนก็ติดลบบางคนถังแตกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพหน้าที่การงานความสัมพันธ์รูปแบบการใช้ชีวิตและองค์ประกอบทุกอย่างที่รวมให้คุณเป็นมาตรฐานชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรับผิดชอบมันเป็นแบบไหนนะครับคนรับผิดชอบเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์เท่านั้นนะครับแทนที่จะไปโฟกัสปัญหาแต่โฟกัสไปที่ผลลัพธ์แล้วก็มีความคิดที่เริ่มที่จะลงมือทำและแน่นอนครับคนที่รับผิดชอบมักจะมีภาวะของ leadership หรือผู้นำเสมอครับเขามักจะทำงานต่างๆนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นแล้วก็ชอบแบบเสนอตัวชอบ present ตัวเองชอบอาสาทำงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเหล่านี้เวลาไปอยู่องค์กรเหล่าไหนก็จะเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าและนับถือที่สุดในองค์กร ซึ่งโอป้าก็มีสิ่งนี้ครับตั้งแต่ตอนทำงานประจำตั้งแต่เรียนจบเลยที่รามคำแหงแล้วก็มาทำงานที่ dtac Center ก็เหมือนกันเลยนะครับโอป้าเนี่ยอาสาทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดทั้ง event marketing ทั้งการตลาดสุดท้ายนะครับโอป้าก็เป็นแบบได้อยู่บนผังองค์กรขององค์กรจริงๆด้วยนะครับเราก็เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับแม้เราจะอายุน้อย20เท่าไหร่23 24ตอนนั้นนะครับผู้บริหารเขาก็เพิ่มเงินให้เราเยอะมากๆและเราก็ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นมันเป็นเรื่องจริงเลยนะครับคือโอป้าพยายามจะเอาเรื่องจริงใส่ให้กับคนดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แค่ใช้วิธีเรียบง่ายแต่มันสามารถเกิดผลลัพธ์จริงได้นะครับ หลายคนเนี่ยอยากเติบโตอยากรวยแต่ไม่อยากรับผิดชอบแต่วันนี้ถ้าโอป้าถามคุณครับถ้าวันหนึ่งคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของบริษัทสิ่งหนึ่งที่คุณจะทำการแบบเปลี่ยนแปลงทันทีเลยมันคืออะไรครับ แต่ไม่ว่าคำตอบของคุณนะครับจะเป็นยังไงนะครับให้คุณจดมันลงบนกระดาษนะครับแล้วก็เริ่มวางแผนที่จะทำสิ่งนั้นซะนะครับลงมือทำครั้งนี้ครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเขียนนะครับว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างตอนนั้นโอป้าคือเริ่มต้นจากการที่มีสมุดโน้ตคือโอป้าเป็นคนที่มีสมุดโน้ตเยอะแล้วโอป้าก็วางแผนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันออกจากงานประจำฉันจะต้องทำอะไรบ้างสิ่งที่โอป้าเขียนนะครับก็คือโอเคฉันจะต้องเรียนรู้การไลฟ์สดการขายของออนไลน์การทำคอนเทนต์การยิง ad โฆษณาการทำรูปการทำวิดีโอต่างๆเนี่ยโอเคฉันต้องรู้เรื่องเหล่านี้สุดท้ายนะครับเราก็หาเลยครับว่าเราจะไปเรียนกับใครหรือเราสามารถเรียนฟรีได้ไหมหรือเราเรียนราคาคอร์สที่มันไม่แพงมากได้หรือเปล่ามีอะไรที่เราเรียนรู้เพิ่มได้บ้างหรือเราจะไปเรียนใน YouTube ดีไหมนะครับจากนั้นเนี่ยสิ่งที่โอป้าเติมให้คุณแล้วกันนะครับเวลาที่คุณได้ปักหมุดไปแล้วว่าคุณจะทำอะไรลงบนกระดาษพยายามเขียนข้ออ้างของคุณไว้ครับเพื่อให้คุณรู้ตัวเช่น ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีเวลา ฉันทำไม่ได้นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคุณกำลังโทษสถานการณ์อยู่หรือเปล่า เช่นเศรษฐกิจไม่ดี ฉันเลิกกับแฟนเก่าทำให้ฉันมีปัญหาด้านการเงินอย่างเงี้ย คุณลองเขียนมา จากนั้นนะครับ ให้คุณวงกลมทั้งหมดที่เป็นเรื่องของข้ออ้างนะครับ แล้วคุณก็เขียนเพิ่มครับว่าถ้าเกิดว่าฉันยังอยู่ที่เดิมหรือฉันยังไม่พัฒนาตัวเองนะ ฉันก็ยังได้รับไอ้ก้อนเดิมเนี่ย ไอ้ก้อนที่เรียกว่า comfort zone ของคุณอยู่ที่เดิม อันนี้คือโอป้าเติมให้นะครับ เพราะในหนังสือมันไม่มีนะครับ โอป้าก็เติมให้ในส่วนของเอา nlp ที่โอป้าเรียนมาใส่ให้ เขียนข้ออ้างออกมาครับ หลังจากที่คุณปักหมุดเมื่อกี้ พอเขียนเสร็จวงกลมทั้งหมดครับ หนาๆเลยนะครับ และให้คุณบอกตัวเองว่าถ้าฉันไม่ทำอะไรเลย ถ้าฉันไม่ปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองเลย ฉันก็จะอยู่ในวงกลมนี่แหละ ไอ้วงกลมที่เรียกว่าข้ออ้างครับผม หลายคนคงเริ่มคิดในหัวแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห โอป้าให้งานหนักงานหินกับฉันมากเลย แต่แน่นอนครับ เมื่อทุกคนอยากจะเริ่มต้น ทุกคนจะเริ่มมีความกังวล บางคนเนี่ยตัดสินใจละว่าจะเริ่มต้น โอป้าขาฉันจะเริ่มต้นละ พี่จะเริ่มต้นละ แต่พี่ไม่รู้จะทำยังไงก่อนดี ทำในสิ่งที่พี่รักก่อนครับ ทำด้วย passion ของพี่ก่อนครับ ถ้าพี่ทำอะไรก็แล้วแต่ที่พี่รักนะครับ พี่จะไม่ต้องแบบ รู้สึกว่ามันคือวันทำงานอีกเลยตลอดทั้งชีวิตครับ อย่างของโอป้านะครับ ก็มีลูกศิษย์มักจะถามว่าวันหนึ่งเนี่ยไลฟ์สดสอนในคอร์ส ไลฟ์สดสอนหน้าเพจเนี่ยวันละ 4-5 ชั่วโมง โอป้าไม่เหนื่อยเหรอ ทำไมแบบพลังงาน energy แบบมาตลอดไม่มี drop เลย เป็นเพราะว่าโอป้ารู้สึกว่ามันคือการ ทำงานที่เป็นแบบ ทำงานเท่ากับพักผ่อนเอางี้ดีกว่านะครับ อย่าให้คุณรู้สึกแบบนี้ แล้วอีกอย่างการพูดหรือการส่งต่อก็เป็นสิ่งที่โอป้ารัก ถ้าเกิดว่าคุณนะครับทำในสิ่งที่คุณรักมันเป็นสุดยอดเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จทางด้านการเงินและการงานเลยทีเดียวนะครับและสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบที่สุดในชีวิตคุณก็คือ การค้นหาว่าจริงๆแล้วคุณมีความสุขกับการทำอะไร คุณมีพรสวรรค์อะไร จากนั้นทุ่มเทใจแล้วครับ แล้วก็ทำออกมันให้มันดีสุดๆ อย่างโอป้านะครับ ตอนแรกเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็มีเทคนิคขายออนไลน์ คราวนี้ก็มีจุดเปลี่ยนได้ไปเรียนแบบ nlp จนชอบ แล้วก็เรียนจบ Master Coach nlp นะ ที่ไลฟ์อยู่นี้ คราวนี้เนี่ย เราชื่นชอบ nlp เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไปมันด้วยกระบวนการบางอย่างนะครับ ที่แบบวัดได้ทางวิทยาศาสตร์นะ คราวนี้โอป้าก็เลยไปเรียนเพิ่ม เห็นไหมไปเรียนเพิ่มกับโทนี่โรบิน ไบรอันเทซี่ หรือทีฮาร์ฟ หรือหลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบมันจริงๆอ่ะ แล้วคุณเห็นมันเป็นแบบหัวใจสำคัญของคุณ หรือเป็นแก่นในชีวิตคุณ คุณเอาดีกับด้านนั้นเลย คุณต้องเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ทำเงินได้ พี่รู้ไหมครับ เศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีจุดแข็งตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว และความสามารถของคนเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานและบรรลุผลลัพธ์ที่พึงปรารถนาครับในอาชีพของพวกเขา เศรษฐีเหล่านี้ครับไม่ได้สร้างฐานะขึ้นมานะครับ ด้วยคำว่าเขาไม่เคยทำงานแม้วันเดียว เขาไม่เคยบอกตัวเองว่าทำงานวันเดียวแล้วเขาจะเก่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเริ่มจากสิ่งที่รัก แต่มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากพอนัก แต่คุณก็ฝึกมันจนมันยิ่งใหญ่ได้นะครับ คุณจะต้องค้นหาว่าคุณรักอะไร แล้วคุณฝึกมันบ่อยๆ จนงานนั้นน่ะเปลี่ยนจากงานเล็กๆ กลายเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ และมันจะกลายเป็นงานที่ทำให้คุณทึ่งเลยครับ ดึงดูดความสนใจของคุณออกมา แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยแสดงตัวแบบใหม่ เพราะแสดงพรสวรรค์แบบใหม่ เหมือนที่โอป้าชอบการพูดการส่งต่อโอป้าก็พัฒนาเรื่องการพูดในไลฟ์สดนะครับ แล้วคราวนี้เมื่อเราทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ มันจะมีความตื่นเต้น อันนี้บอกไว้เลย มันจะมีความสนุก มันจะมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคำถามที่เจ๋งมากๆ ถ้าเกิดว่าโอป้าจะถามคุณว่า พี่เนี่ยจะทำอะไร ถ้าเกิดว่าพี่มีเงินและเวลา พี่จะทำอะไร พี่จะพัฒนาตัวเองด้านอะไร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น skill แบบโผล่มาเต็มหัวไปหมดเลย วันนี้ที่เราไม่กล้าคิดที่เราไม่กล้าจะออกไปเรียนรู้อะไรต่างๆ อีกเหตุผลหนึ่งครับ คือแบบเราคิดว่าเราไม่มีเวลา เราคิดว่าเราไม่มีทุน ตอนที่โอป้าเรียนโอป้าก็เรียนใน YouTube นะครับ เรียนใน Google นี่แหละนะครับ ฟังฟรีๆไปนะครับ เขาก็มีความรู้เยอะแยะมาให้เราอยู่ที่เราขยันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาเติบโตมาได้ทำจากสิ่งที่รัก และเขาก็มีความรับผิดชอบควบคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นการค้นหาสิ่งที่คุณรักจริงๆเนี่ยคุณอาจจะลองเขียนใส่สมุดดูว่าคุณรักอะไร อย่าไปดูถูกตัวเองครับว่านั่นคือเพียงสิ่งเล็กน้อย เช่นเอ้ยฉันทำกับข้าวเป็นฉันรักการทำกับข้าวมันเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยหรอกครับ หมูทอดเจียงไฮ้ต้องใช้คำนี้ ตอนที่โอป้าอยู่กรุงเทพนะเราจะไปประชุมฝั่งตรงข้ามนะ ตึก Empire Tower มันจะมีหมูทอดขายครับ แพ็คละ 20 บาท หมูทอดเจียงไฮ้นะครับ แล้วล่าสุดนะโอป้าเห็นเขายิง ad โฆษณามานะครับ ที่จะแบบสอนคุณทอดหมู <laughs> สอนคุณทอดหมูเอาไว้แบบไปประกอบอาชีพคุณเห็นป่ะ แค่คุณทำอาหารเป็น เอาไปทอดก็ดี เปิดแฟรนไชส์ก็ดี ยังมาสอนทอดเป็นคอร์สออนไลน์อีก คุณเห็นหรือป่ะ ว่าทุกอย่างเนี่ยมันทำเงินได้จากสิ่งที่รักจริงๆ แค่ชอบกินหมูทอดแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะลองเขียนสิ่งที่คุณรักตอนนี้ใส่สมุดนะครับ เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่คุณคิดได้ แล้วคุณค่อยมาวงกลมดูว่าอันไหนที่คุณจะพัฒนามันได้ก่อน ยกตัวอย่างนะ โอป้าก็รักการต่อยมวย รักการทำอาหาร รักการอ่านหนังสือ รักการเรียน รักการส่งต่อ สิ่งที่โอป้าทำได้คือโอป้าก็โฟกัสที่การเรียนและการส่งต่อก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าทำอาหารเป็นนะครับ โอป้าก็เคยทำคอร์สอาหารนะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าคุณจะพัฒนาจุดไหนให้เด่นนะครับ อย่างโอป้าในการเรียนเด่น การพูดเด่น การส่งต่อเด่นมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยรามคำแหงละ โอป้าก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดแข็ง คือคนหนึ่งคนมันมีมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้วครับ แต่คุณแค่กลัว มันเลยไม่โผล่มาสักที คุณแค่กลัวมีแค่คำตอบเดียวครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมุ่งมั่นว่าคุณจะเป็นเลิศในงานใดงานหนึ่งที่คุณรัก เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยมันถูกกำหนดโดยความมุ่งมั่นที่เป็นเลิศของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม และสิ่งหนึ่งนะครับที่คนสำเร็จเขามีและเขาสามารถทำให้เขารวยได้คือเจตจำนงหรือพันธสัญญาครับว่าจะทำตัวเองเนี่ยให้ยอดเยี่ยม ว่าจะทำตัวเองเนี่ยให้อยู่ใน รูปแบบที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ทำอยู่ หรือคุณรักมันเนี่ยให้เก่งแบบสุดๆไปเลย อย่างโอป้ารัก nlp ใช่ไหมครับ โอป้าก็แบบพัฒนาแบบไปเรียนเพิ่มนะครับ เข้าสัมมนาเพิ่ม อ่านหนังสือเพิ่มเป็นพันเล่มเลยนะครับ เนี่ยที่มาสรุปให้คุณฟังก็เพราะว่าอ่านหนังสือมาหลายเล่มมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยเราไม่อยากจะทำหนังสือเสียงที่แบบต้องมานั่งอ่านแบบบทที่1บทที่2บทที่3นะครับ งงครับ หมายถึงคนอ่านก็งงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าโอป้าตกผลึกให้คุณฟังดีกว่า คุณน่าจะได้แนวคิดมากกว่า เพราะว่าโอป้าใส่ในเรื่อง nlp ให้กับคุณด้วยนะครับ และอยากให้จำไว้เลยครับว่ามันไม่มีใครเก่งไปกับคุณหรอก มันไม่มีใครฉลาดไปกับคุณด้วยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโทษตัวเองว่าไม่เก่งไม่ฉลาด โทษไปทำไมครับ มันมีประโยชน์หรือเปล่าในการที่คุณโทษ เพราะฉะนั้นนะครับ ชีวิตคุณเนี่ยจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณดีพอนะครับ ชีวิตมันจะดีขึ้นย้ำนะครับ อีกครั้งนะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณยอมรับว่าคุณน่ะดีพอนะครับ และคุณไร้ขีดจำกัดคุณต้องเชื่อแบบนี้ คือมันเป็นแค่การหักมุมการเปลี่ยนแบบชุดความคิดนิดหน่อยครับ แต่มันดูเรียบง่ายมากๆ แต่มันทรงพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คุณชีวิตดีขึ้นได้ เพียงแค่คุณคิดว่าฉันยอมรับว่าตัวเองเก่ง ทำไมเราต้องฝึกให้ตัวเองเก่งใน skill ที่เรามีครับ เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย skill ที่เรามีเนี่ย เรามักจะทำอันเนี้ย สมมติว่าเรามีคอร์สออนไลน์เราไปเรียนยิง ad มา เราก็ทำทำทำหยุดหยุดทำทำบ้างทำทำบ้างทำไม่ทำบ้างนะครับ ประมาณ 50% พอเราไปเจอคอร์สไลฟ์สดอีกอ่ะโอเคไปเรียนอีกละไปเรียนอีกอ่ะก็ทำสัก 60% อ่ะไปเจอคอร์สวิดีโอโอ้อยากรวยอยากรวยไปเรียนคอร์สทำวิดีโอนะครับก็ไม่จบสักทีนะครับคุณไม่เคยทำอะไรที่มันเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นทำไมคนสำเร็จเนี่ยเขาถึงบอกว่าถ้าเรามีสิ่งที่รักลุยกับเรื่องนั้นให้มันจบและทำให้มันให้มีประสิทธิภาพ มันก็จะทำให้คุณนะครับมีภาวะนะครับที่เรียกว่า ตกผลึกในเรื่องความรู้อย่างดีที่สุด แล้วก็นำมาใช้ได้ดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับ และอย่างที่บอกครับกุญแจสำคัญในการตัดสินใจไปสู่ความสำเร็จก็คือการตัดสินใจก่อนว่าจะสำเร็จ มันเป็นรากฐานนะครับที่จะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณจะต้องเคารพนับถือตัวเองให้มากๆครับ แล้วก็ภาคภูมิใจให้มากๆว่าคุณเนี่ยเก่งในเรื่องนี้ คุณทำกับอาหารไทยเก่งคุณทำกับข้าวไทยเก่ง คุณก็ต้องภูมิใจครับว่าคุณทำเก่ง หลายคนมักจะใช้ข้ออ้างว่าเฮ้ยมันมีคนทำเรื่องนี้เยอะแล้ว มันมีคนสอนทำอาหารเยอะแล้ว มันมีคนสอนไลฟ์สดเยอะแล้ว มันมีคนสอนยิง ad เยอะละ โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนเก่งมาก แต่โลกนี้ต้องการคนเชี่ยวชาญ การที่โอป้านะครับให้พี่ไปฝึกคือเพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญ เพราะว่าเวลาที่พี่เชี่ยวชาญมันมีความมั่นใจไง เวลาที่คนเรานะครับรู้สึกดีกับตัวเองเนี่ย ความเป็นเลิศเนี่ยมันจะส่งผ่าน บางคนก็เรียกว่าออร่า บางคนก็เรียกว่าสนามจิตนะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลกับบุคลิกภาพโดยรวมของพี่นะครับ และส่งผลกับความสัมพันธ์ที่พี่เนี่ย เวลาที่พี่สมมติอะอย่างโอป้าเนี่ยมีความสุขกับการทำงานโอป้ามาไลฟ์สดเนี่ยก็จะรู้สึกมีความสุขเวลาส่งต่อถูกปะอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุขภูมิใจนะ มันก็จะกลายเป็นแบบทำให้คุณไปอยู่บนพีระมิดของสาขาอาชีพของคุณหรือความเชี่ยวชาญของคุณนะครับ ความเชี่ยวชาญเนี่ยเราอย่าเอาไปวัดเลยว่าคนนั้นเชี่ยวชาญกว่าเรา คนนี้เชี่ยวชาญน้อยกว่าเรา มันไม่มีหรอกครับเจ้าตลาด มันไม่มีหรอกครับเบอร์หนึ่ง มันมีแต่ที่สุดในเรื่องนั้น ซึ่งคุณก็ต้องโฟกัสตัวเองให้เป็นที่สุด คุณจะไปโฟกัสไม่ได้ว่าคนนี้เป็นที่สุดในประเทศที่สุดในโลก แต่จริงๆแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยได้ยินชื่อไบรอันเทซี่ แต่ก่อนเราไม่เคยได้ยินชื่อแจ็คหมา มันก็กลายเป็นยุคของใครของมัน อันนี้อยากให้คุณเข้าใจคำนี้นะ อันนี้คือสรุปให้เลยนะครับ และคราวนี้ มันก็จะมีคำถามนะครับที่สำคัญนะคะที่อยากจะถามพี่ๆก็คือว่าถ้ามีทักษะสักอย่างหนึ่งนะครับที่ให้คุณเลือกสมมุติว่าตอนนี้พี่เขียนใส่สมุดมาละถูกไหมหลายข้อมากๆเลยอย่างเช่นทำอาหารเป็นต่อยมวยเหมือนที่โอป้า list เมื่อกี้ถ้ามันมีหนึ่งทักษะที่ให้พี่เลือก แล้วพี่คิดว่าถ้าพี่แบบเอาจริงเอาจังกับมันมันจะทำเงินให้พี่มากที่สุด ทักษะนั้นคือทักษะอะไรครับอย่างโอป้านะครับตอนแรกที่โอป้าเขียนทักษะในสมุดมาเยอะมากว่าจะต้องมีการขายการทำวิดีโอการยิง ad ตอนนั้นโอป้าเลือกฝึกการทำคลิปวิดีโอก่อนนะครับคือไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดไปแล้วนะครับในตอนนั้นโอป้าก็เลยเลือกการฝึกทำคลิปวิดีโอก่อนแล้วก็เรียนมันให้จบภายใน1อาทิตย์แล้วก็เลยฝึกทำวิดีโอเนี่ยลงหน้าเพจตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันนะปีนี้ก็ปี 2021 ละโอป้าก็ฝึกทักษะนั้นหลังจากที่เราทำหนึ่งทักษะเสร็จนะครับจนจบฟังให้ดีนะครับทำจนจบฝึกจนจบเรียนรู้จนจบแล้วเอามันไปลงมือทำก่อนสักระยะหนึ่งแล้วคุณก็ค่อยมาฝึกทักษะที่2อันนี้จะทำให้คุณเก่งขึ้นการันตีได้เพราะโอป้าก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าโลกออนไลน์แล้วไม่เคยทำอะไรเป็นมาก่อนต้องใช้คำนี้โอป้าก็ไลฟ์สดก่อนพอไลฟ์สดเป็นละ มาทำคลิปวิดีโอเรียนทำคลิปวิดีโอนะครับอยู่ประมาณ7วันแล้วก็เริ่มฝึกทำประมาณเดือน2เดือนพอเริ่มคล่องวิดีโอละนะครับก็ไปฝึก skill ด้านการทำรูปนะครับคือแต่ก่อนเป็นคนที่ทำรูปไม่สวยนะครับแล้วก็ไปฝึกการทำรูปเพิ่มโอป้าก็เรียนตามนี่แหละ YouTube Google นะครับก็ดูไปนะครับไม่ได้เรียนคอร์สนะครับไอ้ที่แบบฝึกทำรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราฝึกวิดีโอจบเราก็มาฝึกทำรูปพอทำรูปเราเริ่มเจ๋งละเริ่มเป็นละจากนั้นเนี่ยเรามีเครื่องมือออนไลน์ครบถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทำรูปคลิปวิดีโออะไรเอ่ยที่เรายังขาดว่าอะไรอีกอะไรอีกนะครับเราก็ค่อยมาพัฒนาทักษะนั้นนะครับ คุณจะต้องจำสิ่งหนึ่งไว้เลยนะครับว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้เก่งกาจไปทุกเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเป็นกูรูในทุกเรื่องแต่เราก็เชี่ยวชาญในทักษะใดทักษะหนึ่งซึ่งมันจะส่งผลต่อรายได้ของคุณถ้าเกิดว่าคุณทุ่มเทมันจนหมดใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเขียนใส่สมุดอีกครั้งหนึ่งว่าณปัจจุบันคุณทำงานอะไรอยู่นะครับณปัจจุบันอย่างเช่นเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณลองระบุความเชี่ยวชาญที่คุณแบบอยู่ในสาขาวิชานั้นหน่อยนะครับยกตัวอย่างแล้วกันเมื่อก่อนโอป้าเป็น supervisor ซัมซุงนะอะไรที่โอป้าเด่นมากเลยในงานโอป้าที่โอป้าทำอยู่ก็อย่างเช่นนะครับการวางแผนการทำ event marketing การ การตลาดนะครับ Human Resource นะครับหรือแบบการบริหารจัดการยอดขายเงี้ยเป็นต้น อันนี้คืองานที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นวิธี list ให้คุณหาทักษะคุณเจอ อันนี้คือหาทักษะจากงานที่คุณทำอยู่ กรณีที่2ครับ แล้วงานอะไรล่ะ ที่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้มันเพิ่ม มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่ม เห็นไหมครับ เป็น2 choice นะครับใส่สมุดคุณเนาะ อันแรกเป็นทักษะที่อยู่ในงานที่คุณทำปัจจุบันน่ะ สมมติว่าคุณเป็นพนักงานบัญชี ทักษะอะไรที่มีกับพนักงานบัญชีการคิดเลข หรือการวางแผนด้านการเงินงบการเงิน อันนี้เป็นต้น ต่อมาก็ระบุงานที่ถ้าคุณไปเรียนรู้เพิ่ม ถ้าบังเอิญคุณได้เรียนรู้มัน แล้วคุณไม่มีข้อจำกัดด้านการเงินที่จะไปเรียนหรือเวลา มันจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น 5-10 เท่า มันคืองานอะไรครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อคุณ list 2อย่างนี้ออกมา อันนี้โอป้าเติมให้เองนะครับ ไม่ได้มีในหนังสือนะ หลังจากที่คุณ list มาเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณนะครับระบุกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนว่าเราไอ้งานหรือทักษะนั้นน่ะที่คุณจะมุ่งมั่นพัฒนาให้มันมีรายได้เยอะขึ้นเนี่ย คุณจะทำได้วันไหน คุณจะเริ่มทำวันไหน แล้วจะต้องมีเส้นตายอย่างไร เช่นจะต้องเรียนรู้ภายใน7วัน10วัน อันนี้นะครับ ที่โอป้าตกผลึกให้คุณเนี่ย เพราะว่าอย่างโอป้าเองก็เป็นเรียนกับไบรอันเทซี่โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหนังสือก็จริงอยู่นะครับ แต่โอป้าไม่ได้มานั่งอ่านให้คุณฟัง โอป้าแค่กำลังเล่าให้คุณฟังว่าในหนังสือเล่มนี้มันบอกอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนมันมีหลายประเด็น วันนี้เราหยิบยกมาแค่1ประเด็นเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของการที่เราแบบไม่อยากจะเป็นลูกจ้างไปอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากการเอาสิ่งที่รักเนี่ยมาทำเงินนะครับ วันนี้คิดว่าพี่ๆเนี่ยน่าจะได้ไอเดียความรู้มากมายเลย ใครที่ชอบโอป้าสรุปให้นะครับ ก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์คำว่าชอบให้เลยนะครับ และแน่นอนครับในหนังสือเสียงเนี่ยทุกๆอันที่โอป้ามีก็จะพยายามเอาความรู้ nlp ที่โอป้ามีตกผลึกใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือเลคเชอร์โอป้าหรือสัมมนาที่โอป้าเรียนมาหรือความรู้ที่มีนะครับโอป้าจะพยายามเอาแบบเวิร์กช็อปที่โอป้ามีความรู้เนี่ยเอามาให้คุณทำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณฟังหนังสือเสียงเนี่ยเราไม่ได้แค่ให้ความรู้กับคุณนะครับ นั่นไม่ใช่คอนเซ็ปต์เพจโอป้าอีสานนะครับ เราให้สิ่งที่เรียกว่าการตกผลึกกับคุณ แล้วก็ย่อยให้คุณแล้ว เพื่อให้คุณเนี่ยเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ แล้วก็สามารถทำให้คุณเนี่ยลงมือทำจริงๆ ผ่านหนังสือเสียงตัวนี้ ใครชอบนะครับ ก็ลองพิมพ์ชอบมาดูนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้โอป้าด้วย เพราะโอป้าคิดว่าคนที่อ่านหนังสือเยอะ เรียนรู้เยอะ มีความรู้โคตรเยอะเลยนะครับ แต่ไม่สามารถเอาไปทำได้ หรือไม่สามารถที่จะเข้าใจว่าจะต้องเริ่มจุดไหนก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆนะครับ ที่คนส่วนมากเนี่ยเรียนเยอะแล้วเข้าใจผิดว่าโอ้แค่เรียนก็รู้สึกฉลาดแล้วยังครับ ความฉลาดนั้นจะต้องเอามาตกผลึกแล้วก็เอามาลงมือทำได้นะครับ มันจึงจะเป็นผลลัพธ์ทางด้านการเงิน การงานความสัมพันธ์กับพี่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับ ว่ามันจะมีเวิร์กช็อปอะไรบ้างในแต่ละหนังสือเสียงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย วันนี้โอป้าอีสานฝากก็เพียงเท่านี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามโอป้าอีสานได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ YouTube โอป้าอีสานนะครับ TikTok โอป้าอีสาน IG โอป้าอีสานภาษาอังกฤษ Twitter โอป้าอีสานนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วย ผมโอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ